สวัสดีจ้า Net Gallery นะ วันนี้จะพามาดูเซตที่ผมไปถ่ายน้อง2คนมานะครับ ว่าผม edit ภาพอะไรไปบ้างนะ เซตนี้เนี่ยผมคิดว่าภาพใบนี้น่าจะสื่อถึงคู่นี้ได้ดีที่สุดแล้วนะ เวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาก็จะเล่นกันประมาณนี้เลยคู่นี้นะ ภาพใบนี้นะครับผมจะ edit โดยการที่ผมอยากให้คนฝั่งขวาเนี่ยหายไปนะครับ ผมก็ใช้ AI ในการลบแหละแต่ว่ามันไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะว่าตัว detail น่าจะเยอะเกินไปนะครับ มันไม่เนียน ก็เลยจำเป็นต้อง manual ครับ manual ในการทำมือนะครับ ก็ค่อยๆลบไปนะครับ ภาพนี้ก็จบโดยการที่ไม่มีคนนะครับ ภาพนี้โจทย์ของมันก็คือผมอยากจะแค่ลบคนเฉยๆนะครับ ภาพต่อมานะครับก็เป็นภาพกระโดดนะครับ ภาพกระโดดเซตมุมนะครับว่า มีภาพโดดผมก็จะวางเฟรมไว้ประมาณนี้นะ ซึ่งตอนถ่ายเนี่ยผมถ่ายมาเอียงนะครับ ก็เลยต้องเอามา edit ตอนแต่งนะครับ edit ตอนแต่งนะ การ edit ผมก็จะลบเสาไฟออกนะครับ เสาไฟ แล้วก็เติมพื้นที่ที่มันแหว่งไปที่มันหายไปนะครับ โดยการที่ใช้ AI คิดเพิ่มนะครับ ส่วนของฝั่งน้องผู้ชายก็ให้โดดเหมือนกันนะครับ ก็ edit เหมือนกันเลย ระยะ มุมเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่า2ภาพนี้มันดีคนละฝั่งนะครับ ผมเลยแก้ปัญหาโดยการที่ผมเอา2ภาพนี้มารวมกันนะครับ มารวมกันเป็นภาพเดียว นี่ผมก็มีติดปัญหาอีกว่ามันโดดซ้ายกับขวา มันจะทำยังไงดีให้มันเหมือนกัน ผมก็เลยจับมันพลิกซะเลย จับมันพลิกอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ลบตรงกลางนะครับ ให้มันเนียนนะ ก็ดูเป็นอีกแบบหนึ่งนะ มันก็เป็นไอเดียอีกแบบหนึ่งก็เท่อีกแบบนึงนะ ก็เลยได้ภาพนี้มานะครับ นี่อ่ะ เรามาดูอีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งก็ที่มันน่าสนใจเห็นแล้วมันน่าสนใจนะ ภาพนี้ผมก็หยิบมาลงไปในไฮไลท์เหมือนกัน ก็ถ่ายเอียงเหมือนเดิมนะครับ ผมถ่ายเอียงเหมือนเดิมเพราะว่ามันรีบเนาะ มันรีบ แต่ว่าภาพนี้ผมดูแล้วว่ามัน edit ง่าย เอาบัตรจิ้มดูดคนตรงกลางออกนะครับ แล้วก็ดูดเสาไฟออกนะ แล้วก็เซตให้มันได้ระนาบนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ภาพนี้ก็สวยดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเซตนี้ทั้งหมดกันเลยนะครับ